วันนี้ก็มาสู้ตรงนี้ไป
เราจะเอารถออกก่อน
ตรงนี้ไป
ฮะ
พูดไปเลยผมครับมันแล้ว พูดไปเลยมันแล้วไหม
เอามาอีกหน่อยนึงก่อน
มันมันเริ่มล้าไงมันหลังสามแล้ว
อีกอีกอีกวะ
อีกจังน้อยน้อยอีกจังน้อยไปอีกจังน้อยตั้งไหนจังน้อย เบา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 มันลงแรงมันลงแรงเบาเบา
หลัง เอารถออกรถออก
มันจะโยกหมดมันจะ
เสียหายหลายหมื่นมั้ยเนี่ย
จับหลังไว้หน่อยอย่าอย่าอย่าเอ็นไปหลังเยอะดึงไว้หน่อย
พยุงไว้หน่อย
เอออย่าดันขึ้นพยุงไว้เฉยอย่าดันขึ้น โอเค ผ่านอยู่แล้วรถอ่ะเอาขึ้นมา
ค่อยๆลงครับค่อยๆลง เอาค่อยๆลงครับ
เออนักเด้อ
ลงลงแล้วก็ดันไปทางซ้ายดันไปทางโน้น
เอาลงก่อนครับ
ดันมาทั้งบ่เอาดัน
ลงก่อนลง
เอาลงก่อนเลยครับ
เขามีไม้เขามีไม้รองอยู่เขามีไม้รองอยู่
ลงเอาลงก่อนลงก่อนลงก่อน
เออ
มามาเนี่ย
อ่าใจเย็นๆให้เป็นจังหวะ คุยกันก่อนใจเย็นโอเคไป
หนึ่งสอง
คุยกันก่อน
พอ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 
เอาออกเลยพ่อ
เวียนทั้งทีเวียน
ใช่เวียนไปนี่แหละ
มาเวียนไหมครับผมพี่
เอาเวียนเอาเวียนขวาเอา
หนึ่งสองดันมา
นี่นี่
สวยแบบนี้
ถอย
ดึงมาทางนี้หน่อย
ไปนู้นหน่อย
หนึ่งสอง
อีกทีหนึ่งไหมพ่อ มันยังเอียงอยู่ไหม
เออยังยังเขาไม่
ไปนี่ไหมไปนี่อีกไปนี่อีกไปนี่อีก
ถอยถอยถอยครับผมอีกนิดนึง
ไปทั้งพุ่นบ่
ครับทางนี้ไปอีก
หนึ่งสอง
เอาปะ
เพี่บอ
เอา
ลุงเล็งเลยครับ
โอเค
ลุงเล็งให้มันได้ขนาดเลยสามหลัง จะได้เอียงแล้วพี่ ได้ไหมครับ
เอาเสานี่
จะได้จัดมันเสร็จครั้งเดียวเลยทามีคน
เอาเสือกดึงมาล่ะ
เรามันตรงกันนะ
มันฐานเรามันไม่ได้ ไม่ได้ทำเท่ากันแต่แรก
ได้อยู่ มันเล็งได้อยู่
ครับลุงเล็งเนี่ยครับ
เดี๋ยวให้ให้ด้านหน้ามันตรงกันนะลุง
เอา
มันมันต้องไปข้างหลังอีกงั้นอ่ะ
สายสายตา
ไปหลัง
ถ้าหลังเนี้ยต้องเอาไปเข้าไปอีก
อันนี้ดีกว่า
ถ้าเอาตัวเอาตัวกลางเป็นหลักอ่ะก็ตัวนี้เข้าไปอีก
มาสั่น
เอาหมดเลยใช่ไหม
ครับ
เอาหนึ่งสอง
ดึงด้วย
อีกบ่อีกบ่ทั้งนี้อีกบ่
พร้อมไหมครับ
แตนแตน
ฮะ
เอาไปอีกบ่เนี่ยของผมอ่ะมันเบียงอยู่
โอเคไปเลย พอ
นะว่า ว่าเราบอก
ถามคอยคอยกระสีหูยังคอยแห้งเร่งบ่แม่น
มันก็เอาหลังแรกมันได้ข้างหน้า
แต่ว่าให้ ลุงลุงให้ข้างในเยอะๆดีแล้วจะได้ไม่มีช่องเดินช่องอะไรเพราะว่า
เออเอาบอกให้มันเท่าๆกัน
เอาไปไปข้างหลัง
เอาเอามาข้างหน้าหน่อยนึง หลังแรกครับ
ไม่ไปข้างหลังเราจะได้มีที่ข้างหน้ากว้างๆ
พอพอฝั่งนี้พอเอาฝั่งเสือมา เอียงกับฝั่งเสือมาหน่อยนึงโอเค พอพอ พอแล้วครับ
ศาลาสามหลัง นะ หน้าแล้วป้าเพิ่งสามนาทีเอง
โอ้จูทางนั่งมาดิ
ลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี
อืม
นะคะก็ฝากด้วยนะคะ
จูทางนั่งกินกาแฟ
ใส่ได้ไหมใส่ไหม
นะครับเราก็ เราลงหมดแล้วนะครับทั้งสามหลัง ก็มาจากของคุณ คุณอะไรครับบัวชมพูนะครับ ของคุณบัวชมพู บันไดขึ้นนะครับรอบันไดขึ้น
มีบันไดแล้วก็มีป้ายชื่อ
อืม โอ้ป้ายชื่อใครเนาะป้ายชื่อ
ไอ้ โทรบอกยกเลิกก็ได้ พี่นิดยกเลิกเหรอ มาลงเสร็จแล้ว นัดเจ็ดโมงครึ่งเก้าโมงครึ่งยังไม่มา สองชั่วโมงเลย
มาแล้วค่ะเขากลับไป เขาไปปลูกมันค่ะคุณลุง
เอาเหรอ
เขาบอกว่าถ้าสลามาถึงหนูก็โทรแล้วมาถึงเขาเขาบอกว่าให้พักก่อน เขาบอกว่าปลูกมันแล้ว แต่ก็โอเคแล้วเราเรียบร้อยแล้ว
บัวยาดอกผู้มาส่งเขามีประสบการณ์ นี่นะครับ หลังที่หนึ่งนะครับ อันนี้จากใครเนาะนะครับ
แม่จะไม่ติดป้ายให้เสร็จก่อน
ศาลา นะครับจากนะครับของ คุณ บัว ชมพูนะครับ นี่นะครับ
แล้วก็ตรง
อ่า
ด้านในเนี่ยก็จะมีหลอดไฟด้วยนะครับ
โอ้
ไปด้วยครับ
มีชื่อทุกหลัง
โอ้ใครที่พอดีเจ้าเนอะ
มีชื่อทุกหลัง
บัวชมพู
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ใส่หัวใจให้ด้วยนะคะ โอ้ดูไปชื่อก่อนดูไปชื่อก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่ เห็นแล้ว
สลาก็จะได้เห็นป้ายติดนี่
ปอนชมพูมาแล้ว
อ่าพี่ เออพวกพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมโอนตังไปให้ทางรถเลยนะครับผมอ่า
อืม
ติดป้ายนะคะ
นี่อะไรพี่เสือ
ป้ายแล้วนะคะ
เออ
เขาติดจะได้สวยจะได้ไปถึงไหนเนี่ย
ใจร้อนใจร้อน
อันนี้ก็ พลอยอ่ายกขึ้นเลย อ่าอันนี้ก็พลอยชมพูนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังติด หลายอย่างมากนี่ก็กำลังติดป้ายชื่อศาลานะคะ
สามพัน
ป้ายสวยเชียว
เขาอยู่ตอนเย็นนอน
อิสระเขาต้องรอให้พี่เบิร์ดเดย์
ครับ อันนี้ก็เป็นเพชรชมพูนะครับตัวนี้
เกิดเขา
<coughs> เพชรชมพูนะครับ
เบิร์ดเดย์อิสระในคลิปนี้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นบัวชมพูนะครับ อ่านะครับสามหลังนะครับ อ่าคลิปนี้ก็ อ่านะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก่อนจะลงก็ฝากผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องหมายทีพีจะกินไม่ว่าจะเป็นทีพีกาแฟทีพีโกโก้ ซีบัคทอนพัดเบต้าคูแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้านะครับ ครีมบำรุงผิวหน้าทีพีสกินเซรั่มครีมกันแดดสบู่ฮันนี่โชปนะครับ สามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่และศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปดนะครับ แนะนำ ช่อง หมวดฟื้นเดอร์นะครับ คอมไม่ต้องไปไหนนะครับ อ่าตัวนี้ก็ เรียบร้อย
อ๋อ เอาหลอดใส่แล้วก็หมุนแล้วก็ต่อไฟเสร็จแล้วเลย
อันนี้ก็ ติดเรียบร้อยนะครับ อันนั้นก็บัวชมพูนี่ก็ อันนี้จะชมพูกับชมพูนะครับ แต่หลังคาก็เป็นสีเขียวนะครับไม่ใช่สีชมพูนะครับ นี่นะครับ
ถ้ามี เอฟ ซี ท่านสนใจเนี่ย ติดต่อได้ที่ร้านไหนคะเนี่ย
เป็นร้านเรามาส่งพี่กายนี่บอก
อ๋อจำปาทอง
จำปาทองเฟอร์นิเจอร์นะครับ
สุโขทัยหรือเปล่า กำแพงเพชรเหรอ ไปพูดไปไลฟ์สดไปสุโขทัยเฉยเลย
สุโขทัยป้าประจำใบตอง
เออ